ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาร้านขายผักสดนะคะ กลางซอยศรีสมิท เริ่มดูเลยนะคะว่ามีอะไรมั่ง
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะคะ
ค่ะ
อ่ะ มีมะม่วง มีเห็ด แล้วก็มี แตงกวา มีมะเขือ มีมะเขือม่วงด้วยนะคะ มีกล้วย แล้วฝั่งนี้ก็มีข้าวสาร
หอมมะลิจ้ะ
เป็นข้าวหอมมะลิค่ะ สองโลสามสิบห้าบาท มีผักเยอะแยะเลยนะคะ มีถั่วพู แล้วก็มะเขือพวง มี หอมแขก แล้วก็ มะเขือเทศ มีขิง แล้วก็มีกะหล่ำ
สกัด
มี ผักชีลาว แล้วก็ชะอม โอ้มีผักเยอะแยะเลยค่ะ
ใหม่ๆเลย
ผักกาดขาว แม่ค้า ขายดีปะคะ
ตัวนี้บอก
จ้า
เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆ แม่ค้าบอกว่าเรื่อยๆ มี อะไรนี่
ไอ้ดอกไอ้ยอด ยอดคะน้า
มียอดคะน้า มีปลาทูด้วยนะคะ มีพริก มีมะเขือเทศ มีหัวหอม แล้วก็กระเทียม มีกะทิ มีเยอะแยะเลยค่ะ มี ปลาร้าไหม มี ทุกอย่างเลย มีเกลือที่เป็นห่อเล็กแล้วก็ถุงใหญ่ มีกะปิ มีน้ำมันพืช แล้วก็มี น้ำตาล มีชูรส มีไข่ทุกอย่างเลยค่ะ ไข่เป็ด ไข่ไก่ ไข่เยี่ยวม้า เยอะเลย มีเส้น
เส้นใหญ่เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยว เส้นใหญ่เส้นเล็ก มีผักบุ้ง กวางตุ้ง มีข่าตะไคร้ ทางนี้ก็เป็นหอมเจียว มีเครื่องเทศ อันนี้ก็เป็นน้ำกระเทียมดอง มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น
สิบ
ขนมจ
บาที
น
บาทคะหกสิบบาท
ครึ่งโลก็มีโลนึงก็มี มีทุกอย่างเลยค่ะ
มีกะเพราบ่จ้ะมี พริกแห้ง
ก็จะมีลูกค้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาอีกร้านหนึ่ง เป็นร้านของพี่นีนะคะเขา
ของสดที่ที่ที่ของสด
ค่ะ ร้านพี่นีเขาก็จะขายน้ำ ทุกอย่างเลยค่ะ มีน้ำผลไม้ มี ชากาแฟ พี่นีหนูเอาชาเขียวค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะ อยู่กลางซอยศรี กลางซอยศรีสมิธ เข้ามาประมาณห้าสิบเมตรค่ะ พี่นีขออนุญาตลง YouTube นะคะ
จ้าอนุญาตจ้า
มาสั่งได้นะคะ มีน้ำผลไม้ มีทุกอย่างเลย อร่อยค่ะ การันตีได้ ร้านพี่นีก็จะอยู่ข้างๆกับร้านขายผักนะคะ อยู่ติดกันเลย ซื้อผักเสร็จแล้วก็มาซื้อ น้ำผลไม้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ โอเค เท่าไหร่คะพี่
ยี่สิบจ้า
ค่ะ พอเสร็จจาก เราซื้อน้ำแล้วนะคะ จะพาดูของสดตรงร้านขายผักก่อน อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะเรายังไม่ได้ดูละ เออเรายังไม่ได้ดู ของสดค่ะ อ้าว มาดูของสดกันนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง มีปลาทู แล้วก็มี
สี่สิบสอง
มีไก่
สี่สิบสอง
แล้วก็มีหมูสับ แล้วก็ม
สิบใบีสิบใบสี่ห้า
มีไก่เป็นชิ้นๆ แล้วก็
เอาอะไรห้า
มีปลาทู แล้วก็มีพริกแกงด้วยนะคะ มีพริกแกง หมูสับก็เป็นกิโล ถ้าฝั่งทางนี้นะคะ ก็จะมี วุ้นเส้น
หกสิบสองจ้ะค่ะ
มีพริก เป็นถุงๆอย่างนี้ค่ะ แม่ค้าบอกว่าถุงละสิบบาท แล้วก็มีพริก เม็ดใหญ่อย่างนี้ก็ถุงละสิบบาทเหมือนกันค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาอุดหนุนได้นะคะ ร้านอยู่ตรงกลางซอยศรีสมิทเข้ามาประมาณห้า ห้าร้อยเมตร อยู่ข้างกันกับตึกอยู่สุขค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ